พัตต์ระยะไข่สั่น เอ๊ะขาสั่นที่ทุกคนไม่ชอบทำยังไงให้มันมีโอกาสลงมากขึ้น มาดูกันครับสิ่งที่เราจะกลัวมากๆเนี่ยคือระยะพัตต์ประมาณนี้ ใช่ไหมแล้วเพื่อนอ่ะ คือถ้าไม่เข้าวงเพื่อนเพื่อนก็จะยังไม่ให้แบบว่ามึงต้องพัตมึงต้องพัต ฉะนั้นมันก็ยิ่งทำให้เราเกร็งเมื่อในการพัตต์ของเรานั้นมีราคาถูกไหมฮะฉะนั้นเวลาที่เราพัตต์ในระยะเนี้ยไม่ต้องไปคิดมากครับ ก่อนอื่นเนี่ย ผมอยากให้เรารู้สึกว่า เราไม่ต้อง stroke ไปข้างหน้ามากนะครับผมฉะนั้นให้เราขึ้นและ จบที่ลูกเลย ก็คือเหมือนเราเคาะนั่นแหละแต่เราไม่ได้เคาะหรอกขึ้นปุ๊บหยุดที่ลูก อารมณ์คือขึ้นปุ๊บหยุดที่ลูก ไม้มันจะกระชับและหน้าไม้มันจะเปิดปิดได้น้อยลงนะครับผมฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกัน ให้เราขึ้นมาเล็งเกือบตรงได้เลยถ้ามันไม่ได้ side heel จริงๆ ไม่มีลายจริงให้เราเล็งตรงได้เลย ขึ้นกระชับกระชับและ จบที่ลูก โอกาสที่มันลงเนี่ยมันจะมีสูงกว่านะครับผม ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราเริ่มมีการ stroke ไปยาวขึ้นเนี่ยบางทีหน้าไม้อะมันมีการปิดหรือมันมีการดันออกเยอะขึ้น ฉะนั้นอยากให้เราเนี่ยรักษาเส้นหลังพัตเตอร์ตรงนี้ ถ้าใครที่มีพัตเตอร์ที่มันมีเส้นแบบนี้ก็โอเค ส่วนใหญ่มันมีอยู่แล้วแหละครับ น้อยที่จะไม่มีนะครับ ฉะนั้นระยะอย่างเงี้ยเอาเลย เล็งกลาง แล้วก็ขึ้นจบที่ ลูก อย่าพยายามดันต่อเยอะ ขึ้นจบที่ลูก โอกาสลงเยอะมาก 90%นะครับ อยู่ที่เราปล่อยพัตเตอร์แล้วว่าตรงไม่ตรงนะฮะ ขึ้น จบที่ลูก เห็นไหมฮะ ระยะไข่สั่นของเราจะไม่น่ากลัวอีกต่อไปนะครับ สนใจก็ส่งสวิงหรืออะไรมาพูดคุยกันได้นะครับดีลง่ายๆดีๆอย่างนี้นะครับ สนใจเรียนกอล์ฟติดต่อผมได้โปรเคนดูแลประดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์